พาลูกชายมาทำความสะอาดหลังบ้านจ้ะพี่น้อง มันรกแฮงหลาย ตีทำความสะอาดไปหญ้าก็ขึ้นเต็มอยู่ นี่ เพิ่นมาให้กำลังใจ มานอนให้กำลังใจแม่ สมุนน้อย หม้องนี้แต่ก่อนเป็นอั่นคอกหมูเก่าเด้อจ้ะนี่ นี่ ปลูกกล้วยบัดนี้ น้ำมันเซาะ เฮ็ดให้รากมันเน่า ก็เลยมาตัดออกแล้วสิถมดินขึ้นใหม่ ต้นไหนมันเน่าตัดถิ้มหมดล่ะพี่น้อง ให้มันเกิดขึ้นมาใหม่ ฝนตกน้ำเซาะเป็นโพรงบัดนี้ มันสิบ่ได้ผลผลิต ต้องมาทำความสะอาดออกก่อนจ้ะ เนี่ย เวลาเพิ่น เป็นเครือเป็นหยังเครือใหญ่ใหญ่เดะจ้ะ พู้น กำลังใจล้วนล้วนเลย วิถีชีวิตบ้านนอกพี่น้องเอ้ย ปลูกผลหมากรากไม้ไว้พอบ่ได้ซื้อกินเนาะจ้ะ เหลือกินก็จั่งได้ขาย บัดนี้หน้าฝนก็ยากแหน่จักหน่อย ต้องมาทำความสะอาดเนาะค่ะ นี่ล่ะพื้นที่ รกคือหยัง รกคักรกแหน่ เอ้า อิหยังบักหล่าร้อนซั้นบ่ หึ ไปแล้วค่ะทุกคน พู้นลูกชายเพิ่นร้อน หาหม้อง หาหม้องทิกนั่ง